สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเมนูแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นจ้านี่มีเครื่องหลายอย่างอยู่จ้ามีจ้ะนี่ก็หอมกับสิงไข่ด้วยจ้านี่ นี่ก็พริกแห้งจ้าข่า เทียมจ้าใส่เกลือจ้า จ้ะนี่ก็กระชายใส่ตำพร้อมกันนี่ล่ะจ้ะ จ้ะนี่ก็ปลาทูหอมเลยจ้ะ ใส่ให้มันนัวจ้ะ ตำเครื่องก็เสร็จแล้วจ้ะวันนี้ก็สิปั้นยะนางจ้ะจ้ะนี่ก็ข้าวเบื่อใส่ไว้จ้ะ กับใบยะนางจ้ะ ก็ปั้นเรียบร้อยจ้ะ จ้ะ นี่ก็น้ำกะทิปั้นไว้จ้ะเป็นมะพร้าวบ้านด้วยจ้ะนี่ คั่วกะทิให้มันแตกมันก็จังสิได้เอาเนื้อมาใส่ได้จ้ะ จ้ะวันนี้ก็สิใส่ตั้งเครื่องจ้ะนี่ เมนก็ว่าบกเรื่องจ้ะ นี่ก็เนื้อหมูเลยจ้ะ ใส่จรู จ้ะรสดีด้วยจ้ะนี่ ผงนัวให้น้อยก็แซ่บน้อยจ้ะใส่หลายก็แห้งแซ่บหลายจ้ะ สิใส่น้ำ ยะนางจ้ะนี่กระตึกวระเยียวนังเศร้า เอาต้องคนจ้ะ สัญญาณก้นมันไหม้ขันไหม้แล้วมันบ่แซ่บจ้ะ จ้ะนี่ก็ขี้เหล็กด้วยจ้ะนี่ เติมน้ำจักหน่อยจ้ะ ใส่อีกจ้ะ ชะอำ อันนี้หัวกะทิเลยจ้านี่ ข้าวบ้านเลยจ้านี่บ่แม่นกะทิกล่อง จ้ะนี่ก็จะใส่ใบแมงลักหรือใบตูลาวจ้ะ เมนก็เอิ้นลิเลียจ้ะ จ้ะ แกงขี้เหล็กมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้แหละจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ